How to ทำยังไงให้ได้ศัลยกรรมฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาบอกทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่โอปามีครับเขาจัดอีเวนต์นะครับ ซึ่งสำหรับการเข้าร่วมอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็จะสามารถเข้าร่วมได้เฉพาะเอเจนซี่ที่ปรึกษาศัลยกรรมเกาหลีเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีพวกกิจกรรมจับฉลากศัลยกรรมฟรีนะครับ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งตรงนี้ครับเป็นวิธีที่ง่ายมากๆสำหรับเอเจนซี่นะครับที่จะได้ทำศัลยกรรมฟรีตรงนี้นะครับผมแล้วก็วิธีที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของการแลกแต้ม reward นะครับ เค พี ไอ นะครับกับทางโอปามีซึ่งที่ปรึกษาทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ครับจะมีแต้มเก็บสะสมตรงนี้เอาไว้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าส่งปรึกษากับโรงพยาบาล หรือว่ามีเคสผ่าตัดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยครับอันนี้ก็สามารถเอาไปแลกแต้มนะครับผ่าตัดศัลยกรรมฟรีได้ครับผมแล้วเราก็อย่างที่สามนะครับก็คือจะเป็นการที่ทางโรงพยาบาลนะครับเขาจัดอีเวนต์นะครับร่วมกับทางโอปามีเพื่อรับสมัครเคสโมเดลศัลยกรรมฟรีนะครับตรงนี้ครับสามารถเข้าร่วมได้ทุกท่านเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถแบบทำศัลยกรรมฟรีได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น สาม ช่องทางทั้งหมดนะครับที่จะสามารถได้ทำศัลยกรรมฟรีได้นะครับ